นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่จุดพักรถนะครับ ตรงกรมทางหลวงนะครับ คีรีราชตรงโน้นนะครับ เราออกมันกันมาตอน 10:30 นะครับ ก็มีนี่นะครับ สภาพตอนนี้ก็ แน่นิ่งไปหนึ่ง วงแตกยังไม่ถึง ซื้อถุงครับ ซื้อถุงมาให้ครับ9 คูณ 18ครับ เดี๋ยววันนี้ หมอส้มจะเหมาหมดทุกถุงนะครับ ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่ที่บุญล่ำทัวร์นะครับตกทีลอซู แพ็กเกจที่บุญล่ำก็คือ 2,500 นะครับ มีการล่องเรือ มีที่พักมีอาหารให้ ล่องเรือน้ำตกทีลอซู เข้าไปน้ำตกนะครับ แล้วก็ไป ดูหมอกนะครับ ดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ดอยหัวหมด ในตอนเช้านะครับแพ็กเกจก็คือ 2,500 ต่อคนนะที่พักพร้อมอาหาร เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ที่พักนะครับ บรรยากาศ อันนี้เป็น ทัวร์นะครับ จะเริ่มไปล่องแพกันเวลา 8:30 มีบ้านหลายหลังนะครับ บุญล่ำทัวร์บริการที่พักนะครับน้ำตกทีลอซูทีลอเล ล่องแพเดินป่านะครับไกด์นำทาง ยังไงคะ
ค่ะยังไม่เมา
ยังไม่เมานะครับ เดี๋ยวนี้พี่ๆเขาจะพาไปเที่ยวนะครับ
ตอนนี้เรากำลังเป็นผู้ประสบภัยค่ะ
ฝนตกนะครับ ตอนนี้ฝนตก นี่มือพี่อันดามนะครับจะพาเราล่องเรือ
Look at me sometimes like all you want to do is run.
เดี๋ยวจับสายข้างด้วย จับเชือก
Hear me out, hear me
แข่งเอเชียนเกม
ต้นน้ำแม่กองแม่กองแม่กองขี้ปะ
โอ้ยระวังไม้ค่ะทุกคน เรียกไม่ทันนะทุกคน
But if you don't wanna tell me now, I Guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't
ก็จากการสอบถามพี่อูนะคะ ปีที่แล้วอะค่ะ น้ำท่วมอุ้มผางนะคะ แล้วก็ท่วมที่พักเราด้วยค่ะ ถือพี่อูบอกว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีน้ำน้อยนะคะ เราก็เลยล่องได้ จุดที่เราลงเรือกันนะคะท่วมหมดเลยที่พักก็ท่วมเนาะ
ข้อมูลไปมากนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปถามใครมาล่ะครับ
ถามพี่อูค่ะ
เดี๋ยวใกล้ถึงเซเว่นแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเซเว่นของน้ำตกทีลอซูนะครับ เขามีไอ้อะไรมีน้ำอุ่นมีให้เท้า
มีห้องน้ำมีอะไร
ขอ dip ครับ dip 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 เลยครับ dip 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 dip
พอหน้าแล้ว
ครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่2นะครับ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำพุร้อนจุดที่2อันนี้เป็นวันหยุดนะครับคนนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย ตรงกับวันปิยะนะครับ คนยังเยอะ ลุย เฮ้ยไปเลย <laughs> ผาอะไรผาเงยเหรอพี่ผาเลย <laughs> ไม่มีชื่อ เดี๋ยวต้องพายเรือออกนะครับ ใช่ ใช่ พายเรือส้มหมอส้ม
ชนเด้อชนเด้อชนเด้อชน
เอา
พี่ขยับมานั่งข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้า
เอาถ่วงหน้า
โอ้ พายเรือครับพายเรือ
ยกเดินเข้าไปเดิน
ถ่าย
เอาเลยขึ้นมาได้
กดให้
เอามาถ่ายไว้ดีมาถ่ายไว้ดีมาจะตก
ระวังหน้าจม
หน้าจมก่อน หน้าก่อนหน้าก่อน
รอดนะครับรอด
ไม่ทันเหรอเดี๋ยวก่อนนี่
ไฮไลท์ครับจุดนี้คือจุดไฮไลท์ มากับกระบี่มือหนึ่ง มือหนึ่งคนไหน นี่ก็กระบี่สองจอก
แล้วอีกหนึ่งมือไปไหน
ผานางเลือดไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่ผาเลือดนะครับ เป็นจุดที่ลงเรือ ลงแพ ตรงนี้ครับ ก็เป็นที่จุดรอที่จะขึ้นไปที่ทีลอซูนะครับ อุทยานผาเลือด มันก็จะมีห้องน้ำนะครับ ให้ไว้บริการ มีกาแฟ มีมาม่านะครับ ไว้ชงตรงนี้ครับ รอรถของทัวร์ต่างๆนะครับ ที่จะมารับ เนี่ยควันอย่างเงี้ยมันขึ้นมาตอนที่แบบมาจากแม่สอด
ไม่รู้ว่าคนไหนอยู่
ถึงแล้วนะครับ ประมาณ 45 นาทีจากจุดผาแดงนะครับ ดูนะครับ มีกาแฟด้วยนะครับ มีกาแฟตรงนี้ด้วย ตรงนู้นก็มีนะครับ กาแฟฝั่งนู้นก็มี ตรงนี้จะเป็นจุดรับประทานอาหารกันครับ ถ้าใครมากับทัวร์ก็เขาจะเอาอาหารมาให้นะครับ มาให้ตรงจุดนี้แล้วรับประทานกันตรงนี้ ทางเข้าครับ ทางเข้าต้องห้ามแล้ว อันนี้เข้าต้องห้าม อันนี้ก็คือมนุษย์ฮอบบิทนะครับ มนุษย์ฮอบบิทจะไปดูน้ำตก
ก็ระหว่างทางนะคะฝนจะลงเม็ดนิดๆเราก็ต้องแบบว่าป้องกันตัวเองก่อนเพราะว่าเราเป็นคนบอบบางค่ะ
บอกบาหรืออ่อนครับ
แถวบ้านเรียกอ่อนแอค่ะ
เป็นไงครับ ดูครับ <laughs> วันนี้ที่เราสู่ต่อแถว ใส่ คนเยอะมากนะครับ คนเยอะมาก ขอบอกคนเยอะมาก ผมดูคนเยอะมากเลยครับตรงนู้น
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ตี 5:30นะคะ เรากำลังจะไปขึ้นดอยหัวหมดนะคะ ก็ระยะเวลาเดินทางก็น่าจะประมาณ 20-30 นาทีค่ะ
โอ้ อันนี้เขาก็มาไปดู
ดอยหัวหมด
ดอยหัวหมดนะครับนี่ มอไซค์ครับมาหลายคัน แถวยาวเลย ถึงแล้วครับ ไม่หนาวเลย ดูรถจอด คนเพียบเลย
นี่อีกแล้ว
ดอยหัวหมดครับวันนี้
Turning all the wrongs into rights. Here we go. You could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna
ท่านใดสนใจนะคะ น้ำตกทีลอซูยังเปิดให้บริการอยู่ บุญล่ำทัวร์ยินดีต้อนรับนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่พี่อ้อย 084-8206996 หรือ แอดไลน์ที่ ID aoybl ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ